สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนเพื่อนแมท ภีรนีย์เดือดออกโรงปกป้องกระแสตีกลับอั้มพัชราภาเดือดปุดๆร้อนเผาๆสนั่นวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวกับข่าวอั้มไฮโซพกเลิกกันซึ่งเรื่องนี้บุคคลที่3ที่ถูกพูดถึงอย่างมากก็คือแมท ภีรนีย์คงไทยที่แม้เธอจะออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้เป็นมือที่3ระหว่างอั้มพัชราภาและไฮโซพกประธานวงอย่างแน่นอนและความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ยังดีอยู่แต่ดูเหมือนว่าเธอยังโดนทัวร์ลงอย่างหนักอยู่ดีทว่าล่าสุดเหล่าบรรดาเพื่อนๆของแมท ภีรนีย์ต่างออกมาโพสต์ปกป้องแมทกันเป็นแถวทั้งเจณัฐภากมลเสวตกุลเจ้าของร้านอาหารชื่อดังและผู้สมัครจากพรรคกล้าพีมพานุพัฒนพงศ์รวมไปถึงหญิงแม้นแม้นนฤมาศที่ยืนยันว่าในฐานะของคนที่อยู่ในงานและเป็นเพื่อนกับทั้งไฮโซพกและแมทขอยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ทุกคนเป็นเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันสงสารเพื่อนที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้รวมไปถึงหญิงแม้นที่ไปขุดภาพจากเมื่อปี 2561 ซึ่งเป็นภาพในงานวันเกิดของหญิงแม้นและมีไฮโซพกและแมทไปร่วมงานเอามาช่วยยืนยันอีกเสียงว่าทั้งพกและแมทรู้จักกันตั้งนานความสัมพันธ์ไม่มีอะไรเกินเลยนอกจากนี้ยังมีเอมี่มรกตที่ออกมายืนยันอีกว่าความสัมพันธ์ของแมทและพกไม่มีอะไรและยืนยันว่าพกคือสุภาพบุรุษขณะเดียวกันเพื่อนบางคนโมโหกันไปอีกขั้นถึงกับโพสต์สตอรี่ด่าคนเมาส์เป็นภาษาอังกฤษว่า WTS is this I was with them all night so WTF is this Spotlight does not come from knocking down others Put that in your uneducated mind please ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่านี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยเราอยู่กับทั้งสองคนด้วยกันทั้งคืนแล้วนี่มันคือเรื่องอะไรกันวะแสงไม่ได้ส่องหาเพียงเพราะว่าคุณไปกดคนอื่นลงจำคำนี้ไว้ด้วยนะขอร้องด้านชาวเน็ตบางรายที่ตอนนี้ได้แบ่งเป็นสองฝั่งเรียบร้อยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งดูเหมือนว่าหลายคนเริ่มจะสงสารแมท ภีรนีย์เพราะบางคนแค่เห็นชื่อนี้ก็ด่าไว้ก่อนไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรยังไงแต่พอความจริงปรากฏคนที่ด่าก็เงียบหายหมดเลยจนแมทก็ต้องลุกมาปกป้องไล่ฟ้องคนที่ด่าแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ให้กลายเป็นบทเรียนอย่างไรก็ตามยังมีความเห็นอีกหลายๆคนที่พูดถึงทางฝั่งของพี่เอสุภชัยและอั้มพัชราภารวมไปถึงเพื่อนๆของซุปตาเบอร์หนึ่งที่ปล่อยคลิปออกมารัวๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ